สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยวันที่อ่า8กรกฎาคม 67นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาพอดีน้ำเชี่ยออกมาจากบ้าน มาเห็นเอาเพิ่นกำลังขอเลขพอดีค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเพิ่นกำลังขอเลขพอดี ต้นกล้วยเพิ่นออก เอ่อกลางลำต้นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเสียสิพาไปเบิงอยู่ค่ะ เพิ่นถือกอยู่นี่สิบสองล้านค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านเพิ่นเอามาถวายแล้วค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านเพิ่นเอามาถวายให้ปู่ค่ะ ปู่อยู่บ้านนาปูนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเอามาถวายเพิ่นขอปู่ค่ะท่านผู้ชม ว่าถ้าเพิ่นถือกเพิ่นเบิ่งอยู่ต้นกล้วยนี่แหละค่ะ ถ้าเพิ่นถือกเพิ่นถือกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิเอามาถวายอ่าล้านหนึ่งค่ะท่านผู้ชม มีอยู่สองใบเพิ่นก็เลยแบ่งกัน ก็เลยเป็นถือกผู้ละใบค่ะท่านผู้ชมอ่าก็เลยเป็นสองล้านค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาถวายปู่หมู่บ้านสองล้านค่ะท่านผู้ชมสิบสองล้าน เอามาถวายปู่สองล้านค่ะ สาธุมื้อเช้าผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำเชี่ยกับประกาศอยู่เดิค่ะ อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเด้อค่ะป้าน้ำเชี่ยสิพาไปเบิ่งค่ะแอ
ฮะ
เจ้าเห็นตัวไหน
ผมเห็นนั่นเจ็ดห้าห้าครับ
เจ็ดห้าห้า
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเห็นเจ็ดห้าห้าอันพ่อค้าเจ้าเห็นตัวไหน
หาสามข่อยเห็นแต่หาสามมาข่อยเบิ่งยังไงข่อยเห็นแต่หาสาม
ค่ะ ผู้หนึ่งออกมาได้เจ็ดห้าห้าผู้นี้ออกมาได้ห้าเจ็ดมันก็ยังมีหาอยู่ดีไง
เมียนหาสาม
เอ้า มันก็เห็นเจ็ดหาเนาะสัตว์ก็สามครับ
ถามพ่อค้าลอตเตอรี่ เอาพ่อใหญ่
หาสามเนาะ
เลขเลขเพิ่นมาจังไดก่อนว่าต้นกล้วยนี่
ก็นี่แหล้ว
เออ
ว่าไปขอน้ำปูนั่นตัว
เพิ่นเข้าไปขอนำปู่ก่อน
ปูนี่ปูหัวปูมันก็เอาลงมาพี่แต่บัดนี้
มันงวดว่าหันไหมเพิ่น
อ๋อ
แม่นเวลาเพิ่นก็ไปขอน้ำปูเพิ่น
เป็นจังได
เพิ่นได้หนึ่งสาม
นี่ ก็ขึ้นไปหาเพิ่นแม่ไปหาบ่ฮู้จักตุกข่อยก็เคยขึ้นแต่ไปขอให้ลูกไปสอบนั่นสอบนี่ได้อีหลีเดะ
อีน้ำน่ะมันได้หนึ่ง
เออ
แต่ว่าอั่น
สาม มาถามซื้อลอตเตอรี่มันบ่ได้ถามสิซื้อศูนย์สามจักเที
แต่ว่าไปขอเขาเอาไปขอพุ่นขอปูพุ่น
ค่ะ
ย
แล้วมาลงมาพี่
มันบ่มักความเลขสามศูนย์มันสิซื้อเลขสามหนึ่งมันเลยบ่ได้เพราะไงลอตเตอรี่ว่ามันเหลือแต่สามศูนย์เหลือเท่านี้ล่ะ
อืม
เหลือแต่ศูนย์สาม
เอาโลด ไก่เคียง
โอ้ที่จริงเพิ่นมักสามหนึ่ง
อือเพิ่นว่ามันบ่ได้ว่าสิซื้อเลขศูนย์สามสามศูนย์จักเทีย
แต่ว่าเพิ่นไปขอ้ปูก่อนแม่นบ่
โอ
เออเพิ่นมาขอกับอยู่นี่มันก็ได้สาม
เพิ่นท้องแม่นบ่ค่ะยายเพิ่นท้องพร้อมแม่นบ่คนถูกถูกสิบสองล้านเพิ่นแบ่งกันกับลูกน้องแม่นบ่
ฮะ อือ เอออีนั่นไปล้างถ้วยให้มัน
โอ้
ขายเขียว อีนั่นก็ซื้อคือกันมันซื้อสี่แปดอีนั่นก็แบ่งคือกัน
ได้โชคดีเลย
แบ่งกัน
บัดนี้อันผู้นี้เขาไปขายก็เลยซื้อเหลือสองใบเท่านี้แหละเลยถามเอาเขา
โอ้ เพิ่นเพิ่นขึ้นไปขอนำปู่พุ่นค่ะท่านผู้ชม
คนที่มา คนที่นำเลขมาให้มาแต่เมืองเลย
ค่ะ
เราเป็นอันจะยิงก็ไม่ใช่จะชายก็ไม่เชิงแต่เราก็มีเมียอยู่
อืม
ตุ้งติ่ง
อืม
แต่ว่าที่เรียนคำมันผมเอาผมก็ได้นั่นแหละเห็นอยู่ในอำเภอในหมอน่ะเลขอยู่เลียวเห็นในหมอเลขอยู่หกสุด
อ
แต่ก็ผมเคยเห็นเลขืน่ะผมเคยกวดเอามาขายไหมบัดที่นี่มัวนั้นเนี่ยในว่าขายของขายเลขยากก็เลยบ่หัวซ่ามาแต่ไสเนี่ยหำมันหนูมาแต่เมืองเลย
ม ค่ะ
อืม
เอ้าโทษเด้อคันว่าเฮาก็นึกว่ามันไส้เนาะจะหญิงก็ไม่ใช่จะชายก็ไม่เชิงแม่เฮาเอิ้นหำเขาเลยเอิ้นหนูเพิ่นดอกแต่ว่าเขามีเมียนี่หนูก็มีเมียกันนะเนาะซุมื้อมันมันเป็นได้หลายอย่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาถวายหมู่วานนั่นบ่สองล้าน
อยู่เลย
แม่นสุดเดียวไปให้ล้านหนึงอีกคนที่ถามไม่ดี
เนี่ย
เอาตอนนี้อั่นเพิ่นสร้างเพิ่นสร้างอีกแล้วบ่
นอกนั้นเขาบ่เอาเนาะ
เอามาให้นี่ด้ามาเอา
ลอตเตอรี่
ไผสั่ง
ของห่างน้ำไป
อันแม่ค้าลอตเตออันแม่
บ่บ่
อ๋อไม่ถึงงวดว่าหัน
อ๋อ
หมายถึงว่าว่าหันนั้นเรียกสุดนั้นนี่มันน่าสิตกอยู่ในมือของร้านอีหยังบุแต่ร้านนั้นบ่เอาปฏิเสธ
ไปละ
โอ้
บ่เอาเราก็เลยลือมือมาใส่ร้านก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวเลยเอาแต่ที่จริงแล้วคันดวงนั้นร้านนั้นมีดวงนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ได้
ร้านเค้กก็บ่ซื้อ
เออแม่น
ร้านเค้กก็บ่ซื้อ
ก็จะวางซั่นล่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยซื้อแทน
เหลือเมื่อกี้ใบแมันบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้คน
ฮะเหลือเมื่อกี้ใบบ่
น้ำนั่นละ
เอ
เหลืออยู่คู่หนึง
โอ้เหลืออยู่
อ
มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำก็เลยคุย
คู่หนึงครับพี่น้อง
จ้า
กันเอา
เลขเพิ่นเหลืออยู่
โอ้ ค่ะ
แล้วก็เอาอยู่นี่ล่ะ
คนคิงลูกเนาะ
แล้วเพิ่นมักพี่กล้วยนี่ล่ะ
เพิ่นก็เบิ่งกลางนี่แหละครับผมเพิ่นก็คนบ้านนี้เนาะ
ยายเห็นตัวไหนคะน่ะ
เอาก็เฮ็ดเก็ดหาน
เนี่ยเห็นเห็นตรงกันกับผู้บ่าวที่ออกไปอยู่
เออก็ทาย
อันนี้น้ำเชี่ยเพิ่นเบิ่งเห็น
หั่น
เออก็เบิ่ง
หมู่นี้นะ
ไสมาเบิ่งกันน่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่หาเด้ครับพี่น้อง นี่เพิ่นเห็นหม่องนี้
มาแล้วจักสิตีตัวใดเองแหม่มันก็เป็นสามก็ได้แม่ล่ะ
ขออนุญาตเด้อคุณแม่
ขออนุญาตเด้อแม่เอ้ย
บ่ได้เป็นโซเป็นลาภให้พี่น้อง FC อีกได้หลายเพิ่นเพิ่นยังอยากมีโชคมีลาภ
เอ้า ฮ่าฮ่าอุ้ยขนคิงลูก
ว่าบอกต้นกล้วย
เพิ่นอยากมีโชคมีลาภบ่ได้โชคได้ลาภ
มาเฝ้าต้นกล้วยเพิ่น <laughs> แมว
บอกปลูกมันแซวเอาขออีกแล้วทีเนี้ยเออ
ค่ะ เอ้าฮ่าฮ่าสัตว์เนาะ
เออ
ฮ่าฮ่าห้าสี่กับห้าสาม
เบิ่งเอาเด้อครับ
มองหันที่ล่ะเพิ่นบอกคือ
หม้องนี้บ่แม่
ว่าเงินตกย่างไงตีกกย่างไง
โอ้กกยางใหญ่
งานนี้
เจ้าตีกกย่างไง
งานนี้มันธรรมดาผู้เสียใจมันร้านเค้ก
อันพระเจ้าถือดูดิเกมบ่เขาเจ้าเอาโบมาผูกให้เพิ่น
เสียใจหลายร้านเค้ก ก็จะว่า
งานนี้ร้านเค้กเสียใจติ <laughs> บ่ค่ะลอตเตอรี่ว่า
เพิ่นก็อยู่ข้างๆกันนี่เนาะเรื่อยมากก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านเค้กไหมเพิ่นบ่เอาใบเดียว
อ๋อ เพิ่นออกไปว่างั้นเพิ่นว่า755
โอ้ยบ้านนี้ถือสองคนแล้ว
นี่ครับผม
เนาะบ้านนาปูถูกรางวัลที่หนึ่งสองคน
ว่าปู่เพิ่น
สอง
แล้ว
ปู่เพิ่นปัดใจเพิ่นใส่อีก7คน
คนแล้ว เมื่อมันปีกายบ่ฮึ
อืมเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะเพิ่น
ที่เพิ่นถือ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์
สิให้อีกเจ็ดคนว่าแตมาขอ
เพิ่นจะให้อีกเจ็ดคน
เพิ่นว่าสิให้อีกเจ็ดคน
อืมยกปูยกเตียง
ขน ขนคิงลูก
ให้หนักให้เบานะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
บ้านของ บ้านหัวหนองย่างนำเด้อ
เพราะว่านั่นน่ะปูปู
ครับผม
น้ำเสียน้ำแน่เด้อปู่
เออสีขาวขาวๆเพิ่นนี่จัง
โอ
ให้ที่ที่ต้นย่าง้
ต้นนี้บ่แม่
อืมต้นใหญ่ๆนี่ศักดิ์สิทธิ์พร้อม
อันเคยมาเที่ยหนึ่งแล้ว
คนบ่ผู้ใดบูถือ200,000เขาเจ้าก็มาบุญเขาเจ้าซื้อ
อื
ซื้ออันผ้าลุงมาผูกให้ปีนั้น
ม
ว่าตกย่างไงครับพี่น้อง
กกย่างใหญ่โอ้ผ่านมาพอดี เอ้าพี่น้องเห็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่เห็นเบิ่งอยู่นี่บ่
โอ้ยก็นี่ดิเลขตะกี้มันบ่ขึ้นสัตว์ปานนี้นี่
ชัดคักเนาะ55แหม
แต่สิวางได้เนาะมันถัดสิหลุดไปเนาะมื้อนี้นั่นน่ะ
ป๊าด54พู้นเดะนี่คันเบิ่งคักๆนี่
อันนี้เบิ่งตัวนี้ก็เป็น50
ไส 50
เนาะ งามดีเด้นั่นล่ะเนาะถ่ายไว้ก็น่าโทรศัพท์บ่
ไสแม่ 50
โทรศัพท์ตัวสัตว์บ่มันก็เป็นเลขอันแล้วแต่ดวงเราเนาะแต่แต่เพิ่นสิ
อืมเอ้า มานี่ก็เป็นห้า57 54อีก
นั่นแหละ
นี่ว่าเป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ
มันมัน
ก็เลยอยากสิมาพาพี่น้องไปที่เบิ่งคือกันครับผม
อำ ถอกปู
เป็นโชคเป็นลาภ
นี่แหละ
ตัวใด
มันถอกปีออกจั่งซี้ล่ะเพิ่น
อืม
ออกอยู่กลางๆสิมันแปลกประหลาดเลยบอกเลขถูกซ้ำ
บอกเลขถึงซ้ำ
เออปู
ปู่ว่าปู่จะให้อีก7คนติแม่
อืมเพิ่นก็เสี่ยงอยู่อั่นวัดบ้านแม่นี่แหละเพิ่นก็สิ
โอ้
ได้แล้วสองคนถูกแล้วรางวัลที่หนึ่ง
ปู่อั่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
ป๊าด55 54 755 15บ่นี่
นี่ครับผม
เอาตาดีก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
17บ่
อือมีแต่สิตีเจ็ดห้าล่ะมันเห็นชัดบ่ตีดอกตัวอื่น
75 775ป๊าดค่ะท่านผู้ชม
ย่างเลาะกกย่างพุ่นพาเห็นไปย่างเลาะกกย่างนำ
ผู้หนึ่งว่า53ผู้หนึ่งว่า77เออ757 755 54งามอยู่เดะนี่ หาเบิ่งเกิ่งอยู่ โอ้ ออกตามลำต้น อืม เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว สิมาอีกอยู่
ครับ
สิพาอั่นแม่น้องพี่
แม่น้องพี่
กับอั่นพ่อน้องพี่มา
ครับผู้เพิ่นนั่นตาดีเนาะเพิ่นมีเส้น
ที่ อืม โอ้ ค่ะท่านผู้ชม 12ล้าน ปู่ว่าปู่จะให้อีก7คนบ้านนี้ แต่ว่าไหลไปหาน้ำเชียนี่เด้อ <laughs> สาธุ เอาค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานเพิ่นแห่หึมๆมาค่ะท่านผู้ชม
อยากเห็นตัวใดก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อสิได้ให้ลูกเป็นแบบเป็นโต
ค่ะ อยู่วัดปู่ขุนปู่เดชนี่ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย โอ้ น้ำเชียกับ FC ถึกแน่เด้อสิได้แห่มาสร้างวัดสร้างปู่ท่านได้แล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว
จับลอตเตอรี่ ตัวใดขอให้แม่นเด้อมื้อนี้
เพิ่นว่าให้เขาไปกราบแหน่พ่อค้าลอตเตอรี่เจ้าเขาไปกราบปู่แหน่
ครับ
แต่ว่าแม่ใหญ่บอกเรามาหลายรอบแล้วเดะเราทันได้มาอยู่โอ้ค่ะท่านผู้ชม ออกตรงกลางลำเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นคือออกไปทางจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมพู้นลำต้นเบิ่งแหน่
หมากเลย
โอ้ บักเมาก็เด้อป๊าดบักเมา
ที่เราเอาไปปลูกเรือนนะ
อันเราปลูกกันบ่เฒ่า
แม่นแต่ว่าเราต้องตัดให้เราบ่ให้ปลูกจั่งซี้นี่เด้อเมาอันนี้หมากเมาป่าเลย
อันอยู่เรือนเราแม่นบ่
แม่นอันนี้แหละ
ติ
อืมบ่แม่นบ่แม่นมันเรือนน้องแบงค์เดะคนละแบบ
เออเนาะ
อิหยังซี้
โอ้ ของเรากำลังงาม
อืม
อืมถ่ายแนวกินให้เบิ่งพร้อม <laughs> โอ้ ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเห็นเป็นตัวใด แต่ว่าเพิ่นขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่755 54 17 54เห็นแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
เพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องจั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้สีงามอยู่เดะค่ะพู้นน่ะสีเบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นท้องห้าเดือนค่ะ โอ้บัดนี้คนงาน
นี่เจ้าจะไปทางไหนนี่บ่
ไปไปทางพี่ คนงานเริ่มแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้มื้อวานเพิ่นเอามาถวายค่ะ
ปูใหญ่เนาะ เพิ่นถือ
สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
เพิ่นแบ่งคนละใบค่ะท่านผู้ชม
ทำบุญ
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็สิแบ่งมาทำบุญ
คนละหนึ่งล้านบาท
คนละหนึ่งล้านบาทค่ะ เดี๋ยวน้ำเสียสิขึ้นไป เอาเอาไปหาปู่เลยเถอะเออ น้ำเสียสิขึ้นไปกราบไหว้ปู่มาตลอดเดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เข้าพรรษาออกพรรษาเนาะ
แม่น
บ้านเฮาสิเข้ามาบ้านนาปูค่ะ หาปู่ค่ะไปค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นกำลังเก็บเต็นท์มาเพิ่นมาเมื่อวานนี่เพิ่นแห่กันมา
เพิ่นมาเมื่อวาน นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เอาค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่เสียงซิงซี่เนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่งเจ็ด
ได้เบอร์สิบเจ็ด
ค่ะ เบอร์สิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมดีบ่ค่ะ ใบที่สิบเจ็ด
เสร็จความว่างามเลิศ แสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมายจะตกถิ่นฐานใดไม่ทั้งหญิงชายเสน่หาเมตตาตน อันลาบนั้นว่าเป็นสีไม่มีขาดเปรียบดังพฤกษศาสตร์ที่ตื่นผล ทั้งแก่อ่อนมีคะอยู่ปะปนงามก็หล่น เราลิ้มอิ่มอุรา ใบนี้ถามถึงคู่จะสู่สม คงได้ชมภูพักเป็นหนักหนา ถามถึงบุตรสุดสวาทไม่คาดคาเป็นบุตรา ถูกแท้อย่างแน่นอน
หนึ่งเจ็ด
ถามญาติมิตรอ่านี่ก็ที่นายพักก็คงจักให้พบสลน
แต่ว่าเฒ่าข้อยเห็นข้อยเห็นหนึ่งเจ็ดอยู่เดะ
หนึ่งเจ็ดนะเอา
เออ
นี่แหละครับพี่น้องในใบนี่นะเอา
อ่าเนาะ
ครับผมหนึ่งเจ็ด
นี่ค่ะท่านผู้ชมอยู่ในต้นกล้วย ก็เลยง้อมากราบปู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่อันหนึ่ง ไปสิบก็สิเห็นสิบเนาะ
แมน
โอ้
แต่วันนี้อยู่ใกล้เคียงกันอยู่
เนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเจ็ดกับมือว่านนี่ได้ร่วมกันเลย
ลงหมู่บ้านงูตัดหน้ารถค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แมน ครับ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ